ในฐานะนะครับที่ผมเนี่ยกำลังขึ้นเลเวล 1,500 นะครับ ผมก็ได้รางวัลใหญ่มาแล้วก็คือใหญ่แล้วก็หนักด้วยนะครับเบ็ดอิสนั่นเองนะครับ นี่เลยนะฮะ ผมเนี่ยตอนแรกผมก็งงๆนะครับว่าเอาเบ็ดนี้นี่มันมีอะไรดีนะครับ และผมก็ได้สำนึกหรือว่าเหลือบไปเห็นนะครับ ความโกงของมันนะครับ มาดู stat กันก่อนนะครับ เบ็ดนี้เนี่ยมันมีความโกงอะไรบ้างนะครับ ที่แอดมินเนี่ยแอบอัปเดตมาแอบอัพ buff มานะครับผมเพื่อที่จะให้เบ็ดนี้เนี่ยมันเป็นเบ็ดที่โกงนะครับผมโกงขั้นสุดเลยนะครับ มันโกงยังไงนะมาดู stat กันก่อนนะครับ แล้วเบ็ดอยู่ไหนตอนนี้โอเคเบ็ดอยู่นี้นะครับอ้าว หายว่ะ <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ เบ็ดนี้นะครับผมมันมี lure speed อยู่ที่ลบ 50%นะครับ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ แต่ประเด็นของมันก็คือมีโชคถึง 1,000 โชค 1,000 นะครับ มันเป็นโชคที่เยอะที่สุดในบรรดาเบ็ดใน map fisch แล้วนะครับ แล้วก็ control 0.7 ก็คือเยอะที่สุดแล้วในบรรดา map fisch นะครับ แล้วก็ resilience นะครับผม 1,000%ก็เยอะอีกที่สุดในบรรดา map fisch อีกนะครับ แล้วก็น้ำหนักอีกนะครับผมไม่รู้จะกี่ล้านนะครับ เอาเป็นว่า infinity ไปเลยแล้วกันนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เบ็ดนี้โกงนะครับ ก็คือ Enchant ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมและ Enchant ที่มีอยู่แล้วอันเก่านะครับผมถ้ามัน combo กันนะครับผมผมบอกเลยว่าเบ็ดนี้จะเป็นเบ็ด AFK เบ็ด auto เบ็ดตกปลาเป็นเบ็ดที่ดีมากๆนะครับผมที่ทุกคนต้องหามาใช้ ให้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเราไปดูความปัญญาอ่อนไม่ใช่สิความกวนนะของเกรียนของเบ็ดนี้ก่อนนะครับ ตอนอัปเดตมาแรกๆเนี่ยมันกากมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้แอดมินเขาอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับผมเรียกได้ว่าแอบ buff มาให้โกงเลยนะครับมาผมจะตกปลาก่อนละกันนะครับ ให้ดูเลยนะฮะว่ามันเป็นยังไง จับจับจับเขย่านานหน่อยแต่ไม่เป็นไร อ่ะ นี่นะครับ เบ็ดเนี่ยนะครับผมมันจะมีแท่งมันจะมีแท่ง control นะครับเต็มหลอดเลยนะครับไม่ต้องไปพูดถึงตัวนี้มันเต็มหลอดอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันทำให้เบ็ดนี้ไม่เหมือนเบ็ดอื่นก็คือแถบ progress speed ตรงนี้มันจะขึ้นช้ามากๆนะครับ มันขึ้นช้าสุดๆเลยนะครับ ไม่มีเบ็ดไหนที่ช้าได้กว่านี้แล้ว <laughs> ไม่มีแล้วนะครับ แบบคือช้ามากมันจะช้าไปไหนวะเออ โอ้ยช้ามาก ช้าสุดๆนะแล้วยังแอบแบบว่าปลายังดิ้นอีกนะ เพราะว่าผมใส่เหยื่อมานะครับอ่ะแต่ผมจะให้ดูว่ามันช้ามากนะ <laughs> นี่ขนาดตกกล่องเหยื่อ ถ้าตกกล่องที่เอ้ยถ้าตกปลาที่เป็นติดลบเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ เออ แต่ก็ถึงแม้ว่าปลาตัวไหนจะดิ้นสักแค่ไหนก็ตามนะครับ มันก็เอาอยู่เพราะว่ามันมี resilience ลบ 1,000%เอ้ย มันมีบวก resilience ถึง 1,000%นะครับ มันไม่มีปลาไหนที่ดิ้น 99 9 เอ้ย 999%แน่นอนนะครับ มันมีแค่สูงสุดคือ 105%ลบ 105%เท่านั้นนะครับ แต่เบ็ดนี้คือมีถึง 1,000%นะครับ ก็บอกว่า สุดยอดครับ มาดู combo ของมันนะครับ ที่ผมจะให้ดูนะฮะ enchant นี้เลยนะครับผม enchant relic แห่งความกลัวนะครับ buff enchant relic อันนี้นะครับผมก็คือมันจะมีโอกาส 10%ในการกลายพันธุ์ความกลัวของปลาก็คือจะมีความแพงขึ้น6คูณ6นะครับแล้วก็ความเร็วความคืบหน้านี่คือทีเด็ดเลยนะครับ 50%นะครับก็คือแบบคือเร็วมาก 50%นะครับแล้วก็ความยืดหยุ่นเนี่ยจะลบอยู่ที่ 20%อันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับเพราะว่าเบ็ดเรามีความ resilience ความยืดหยุ่นอยู่ที่บวก 1000% นะครับอันนี้ตัดไปนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ว้าวมากๆก็คือมันมีกลายพันธุ์ด้วย6คูณ6นะครับผมแล้วก็มีความเร็วคืบหน้าอีก 50%นะครับแล้วถ้าเราเอามา combo กับ relic Cosmic นะครับผมก็คือเรามาทำเป็น try hard นะครับทีนี้นะครับผมเรามาดู enchant cosmic นะครับ enchant cosmic ที่อาจจะมา combo เนี่ยก็จะเป็น enchant try hard นะครับผมก็คือมันจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นมาอีก 25%บวกกับหินใหม่ relic ใหม่เนี่ยก็คือจะเป็น 75%เลยนะแล้วผมจะเยอะมากนะครับแล้วก็มันจะลดแท่งควบคุมหน่อย 0.1 อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมลบมาแค่ 1 ก็ไม่มีปัญหาอะไรรับรองปลาไม่หลุดแน่นอนนะครับเพราะว่าเบ็ดนี้เนี่ยปลาไม่ดิ้นแน่นอนครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็คือเหยื่อตกปลานะครับก็คือตัวนี้นะครับผมมันจะมาเพิ่ม lure speed 80% นะครับผมแล้วก็ทำให้ปลาดิ้นอีกลบอีก 40% ก็คือ resilience นะครับอันนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับทีนี้เรามาลองตกปลากันสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนนะมาลองตกปลากันครับนี่นะครับ progress speed บวก 75% ไหมฮะขึ้นเร็วกว่าเดิมนะเห็นปะนะครับเราก็สามารถทำเอาเบ็ดนี้นะครับผมไปทำเป็นเบ็ด AFK หรือว่า auto ตกปลาของเราเองก็ได้นะครับด้วยการใช้แอปพวก auto click อะไรก็ตามในมือถือนะครับที่น้องๆเนี่ยเล่นในมือถือก็สามารถที่จะ auto แล้วก็ AFK ได้นะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับสำหรับการใช้เบ็ดนี้ในการตกปลานะครับเห็นไหมบวก 75% มาเลยครับขึ้นไวอยู่นะขึ้นไวอยู่นะฮึบมีกลายพันธุ์มาด้วยป่ะนะครับเห็นไหมกลายพันธุ์เบ็ดไหมเนี่ยกลายพันธุ์เบ็ดนะตัวเนี้ยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาทดลองให้ดูแล้วนะครับผมก็ยังข้องใจอยู่นะว่า buff หิน relic ใหม่เนี่ยนะครับผมมันจะ combo หรือว่ามันจะทำเป็น2 buff กับหิน cosmic ได้หรือเปล่านะครับแต่สำหรับหินพวก EX หรือว่า Enchant ธรรมดาเนี่ยไม่น่าจะได้นะครับก็น่าจะเป็น buff cosmic อย่างเดียวนะครับผมที่สามารถใช้ได้นะโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็มาทดลองให้ดูแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงสำหรับเบ็ดนี้นะครับเอาเป็นว่าแอดมินแอบ buff มาให้เราใช้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม